ใกล้ๆกันเม็ดกลัวๆครับนี่ นี่ นั่น หา นี่ พุ่น โอ้ คักขนาดพี่น้องเอ้ย มองได้ก็มีแต่มันเลย ป๊อดนี่ อันนี้มันเริ่มแก่แล้วพี่น้อง มันเริ่มบานเริ่มแก่แล้วเด้อ มันหลายแล้วนี่ มันมีคนมาเก็บเห็นป่ะนี่ นี่ นี่ นั่นครับ พุ่น คักเลยข้างพุ่น ข้างเทิงน่ะพุ่นเต็มเลย โอ้ บักใหญ่แล้ววะ อ้า โต โอ้โห เบิ่งข้างเทิงน้อยเดียวนี่ ป๊าดโต พี่น้อง โอ้โห นี่ครับ โอ้ พี่เนี่ย เป็นไงล่ะพี่เนี่ย เหมือนกับดอกบัวเลยเนาะ ปากเลย โอ้ย เพื่อนๆ สุดๆ มันๆ เลยเฮ้ย ดันดินขึ้นมา ดินแบบระเบิดดินขึ้นมาเลย ใช่ นี่อยู่ในป่าเนี่ย ดูดิ สวัสดีครับ พี่น้องทุกคน แล้วก็จุงกะสันไซโกนะครับผม มื้อนี้คือเก่าครับ ผมเองก็มาป่าเนาะ แต่ว่าสิมีบ่ดอยนี่ครับ ว่าสิขึ้นมาดอยใหม่นะครับ แต่ว่ามันมีคนเฒ่า ถามคนเฒ่าบอกว่าไปหาบ่เห็น หรือว่าเพิ่นแบบขึ้นมาบ่ไหวเลย เลยบ่เห็นเนาะ ผมก็ได้ขึ้นมากลางเขาแล้ว ตอนนี้ขึ้นมาประมาณกลางๆ เขาแล้ว เป็นดอยบ่สูงหรอกครับ เป็นดอย เป็นที่เอิ้น หมอนี่เอิ้นดอยเนาะ เอิ้นเขานั่นแหละ เป็นภูเขาหน่อยๆ ก็ใหญ่ในเด้อครับ มันบ่คือดอยแถวๆ ภาคอีสานบ้านเฮาเป็นภูใหญ่เนาะ มันเป็นเนินๆ แถวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมฝั่งพู้นเนาะว่ามันมีหลายบ่ครับ ไปเบิ่งสำรวจก่อนว่ามันมีหลายแล้ว แล้วยังขุดเนาะ แต่โอเคเลยครับ ถือว่าได้ แต่ว่ามันแก่นะครับ นี่นะครับ มันแก่นะครับ มันมีคนเก็บอะครับนี่ แต่ว่าดอกใหญ่อยู่ครับนี่ นี่ครับ ดอกใหญ่อยู่ ถ้าบ่แก่นี่ใหญ่อยู่ครับนี่ นี่ครับ นี่ใกล้ๆ กันนะครับนี่ครับนี่ สามดอกสี่ดอกเลยครับ นี่ ใกล้ๆ กันครับนี่ นี่ครับ นี่ก็แม่นแล้วนี่ สะออนคักเลย หลายขนาดเลยครับพี่น้อง พู้นนะ พู้น เอาน้ำบักใหญ่เลย ไปขุดดอกนั้นก่อน เอาเลิกเอาใช้ก่อนเนาะ นี่ไปไง อยู่เลิก โอ้ตัว พี่น้องเด้อเบิ่งเด้อ มันเลิกเลยครับพู้นนี่ นี่ครับ โอ้ เลิกดี เลิกดี ครับพี่น้อง งามอยู่ครับ โอ้ บักใหญ่แล้ววะ อ้าโต โอ้โห เบิ่งข้างเทิงน้อยเดียวนี่ ปะโต พระคุณเจ้า งามขนาด โอ้ ขึ้นคือเก่าครับ อู้ ดอกใหญ่ครับ โอ้ มันอยู่ใต้ดินบักใหญ่แล้วครับพี่ มันอยู่ใต้ดินบักใหญ่เลยวะ สองดอกพุ่นน่ะ อุ้ย โอเคครับ นี่ครับ ดอกกระเจียวหลายครับพุ่นนี่ พุ่นน่ะเป็นแถวเลย เต็มเลยครับ ห่างกันประมาณเมตรเต็มเลยครับพุ่นน่ะครับ กองเลยครับ เกินเลย เก็บกันบ่หวาดบ่ไหวเลย ลองดูเนาะ เก็บครับทุกคน โอ้ ดอกน้อยพี่น้อง โอ้ บ่น้อยเลยครับ มันหลอกตาเฮาซื่อเด้อ มันดอกอ่อนครับ มันอ่อนไง แต่ว่าดอกน้อย แต่ว่ามันอ่อน จังซี่บ่ต้องแกะ ต้มได้เลย อุ้ย ออกคือเก่า ใช่ได้ ใช่ได้ พอได้อยู่ มันแก่จักหน่อยอยู่ตัวเนี้ย โอ้ เลิกครับ เลิก เลิก โอ้ ยาวเลยวะ พุ่นน่ะ ยาวอุดรูดเลย อันนี้ดอกน้อย อ่อนๆ อยู่ครับ มันบ่ใหญ่แต่ว่าดอกอ่อนครับนี่ จังซี่แหละ บ่ต้องแกะเลย ต้มแบบนี้เลย โอ้ย สอนคัก พี่น้อง โอ้โห นี่ครับ โอ้ พี่เนี่ย เป็นไงล่ะพี่เนี่ย โอ้ เป็นไงล่ะอันนี้วะ พี่น้องใหญ่เด้อ มันหลอกตาเฮาเด้อนี่เด้อ โอ้ นี่ โอ้ ใหญ่ขนาดนี้ก็อวบๆเลย โธ่ พี่น้อง ต้นหลายขนาดพี่น้องอยู่นี่ไหม แต่ว่ามันแก่เด้อพี่น้องเด้อ มันแก่เหมือนแม่นหมดเลยครับนี่ แต่ว่ามันแก่ มันไม่มีไผเก็บบอก ไม่ได้ใหญ่ๆเลยเนี่ย ครับนี่ ไม่ได้ใหญ่ๆครับนี่ ดอกใหญ่ขนาดเลยนี่ครับนี่ พี่เดิมพอนี่เด้อ นี่ใหญ่ๆครับพี่ พุ่นน่ะ ของเทิงแม่นหมดเลยนะครับ นี่ กำลังออกครับนี่ นี่ครับใหญ่ๆ พวกอันนี้ใหญ่ขนาดเลยครับ นี่ครับ นี่ พูดนะ โอ้ พูดนะ บ่มีไผเก็บพี่น้อง มันหลายโพดวะ ดอยนี่ก็บ่มีไผเก็บ มันห่างโพด มันห่างบ้านจากบ้านหลาย โอ้ย พูดนะพี่น้อง ข้างเทิงก็แม่น โอ้ บ่ออกก็ตายเลยไหม พี่น้อง งามขนาดเลยครับพี่น้องสีดอกนี่ดูนะ แล้วก็สีดอกนี่ข้างหลังดอกหนึ่งก็งามครับนี่ครับนี่ แล้วดอกพูนบึกใหญ่เลยพูนนี่ซ้ายมือขวามือ พี่นี่บึกใหญ่เลย โอ้คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ยดอยนี่ไหมเนี่ยมันขึ้น นี่ก็แม่เนี่ยมันขึ้นไปทั่วเนี่ยเห็นไหม โอ้ดูเนี่ย อ๋อพี่น้องเอ้ย คุณนะ เบิ่งให้เบิ่งเด้อสักคักเด้อ นี่ โอ้ยสอนคักเลยพี่น้องเบิ่งเนี่ย ถ้าเบิ่งดอกนี้เลยเด้อข้างล่างนี่เด้อ งามสั่นไปเบิ่ง นี่ดอกนี่ โอ้ใหญ่คือเก่าพี่แต่มันแก่เนาะนี่ ถ้าฝนตกบ่ต้องห่วงเลยพี่น้องเอ้ย10 ดอกพอกินแล้ว เนี่ย โอ้ตัว ไหน นี่ พี่น้อง ดอกนี่ พี่คือกัน โอ้ยคักๆเลยวะ ครับนี่ข้างล่างพุ่นน่ะ งามขนาดเลย พาเบิ่งนี่ นี่ โอ้ยดูนี่ พี่น้อง สะอ่อนคักเลยพุ่นน่ะ ดอกบักใหญ่เลย ดึงบ่คืนเลยครับมันต้องขุดนิดนึงครับนี่ พุ่นน่ะเบิ่ง โอ้ย อู้ ดอกใหญ่แล้วครับพี่น้อง ดอกใหญ่มันสิเลิกแห้ง อยู่เลิกๆเลย โอ้บักใหญ่เลยพี่นี่เห็นบ่ อวบๆเท่านั้นเลย มันมีนออีกหนึ่งครับนอนี่ นี่นอแบบนี้ เนี่ย โอ้งามกว่าตัวดอกนี้ล่ะ นี่ นี่ นี่พี่น้องมันขึ้นแบบนี้เลย มันหลายขนาดนี้เลยเด้ มันขึ้นไปทั่วบ่ต้นไม้มันหัก เนี่ย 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 โอ้ย โอ้เลิกขนาดเลย พี่น้องพี่นี่ นี่ครับบักใหญ่เลยดูดิ โอ้ ต้องบิดเอาโอ้ สำแขนมันมาโอ้โห อุ้ย โอ้คักขนาดเลย นี่อีกดอกหนึง อู้ มีแต่อวบๆเลยวะปะโถ พี่น้องพูดเนี่ย ของดอกไหม โห10 ดอกเต็มหม้อแล้วพี่น้อง ปัดตัว พี่น้องเอ้ย โอ้ พูดเนี่ยพี่น้อง แค่สี่ดอกแค่สี่ดอกพูดเนี่ยเก็บเต็มกำมือเลยสี่ดอกพูดเนี่ย โห ขนาดอวบๆเลยนั่นเลย ครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็ ยังบุโอ้ พี่น้องเอ้ย เต็มหมดเลยนี่แม่นหมดเลย โอ้หลายขนาดพี่น้อง จักสิว่ายังไงเด้อพี่น้องเอ้ยขุดบ่หวาดบ่ไหวเลยแหละ คักขนาดเลย โอ้ ดอกนี้งามขนาดเลยดอกนี้ดอกข้างๆผมนี่ นี่ครับ ตรงนี้ครับเด้อใจเย็นๆครับใจเย็น มือแห้งแล้วมือไหลห้อนแดด นี่ครับ กำลังบานเลยนี่โอ้งามขนาดเลยพี่น้องเลย นี่ครับดีนี่ โอ้ มีแต่ข้างๆเลยพี่ดึงบ่ขึ้นด้วยครับมันต้องขุดนิดนึงไงนะ มันเลิกได้ครับเนี่ยลักษณะใหญ่ๆแห้งแต่เลิกเด้อ อันนี้ดอกใหญ่เนี่ยเลิกแห้งครับ ขุดประมาณ4 นิ้วมือเฮาประมาณ5 นิ้วมือสิดึงกันสิบ่ขึ้นกันแน่นๆเลยเนี่ย โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย แม่นหมดเลยขาวหมดปลาเลย นี่ข้างหน้าข้างหลังย่างข้างหน้ากองตึมเลยนี่ แต่ละดอกห่างกัน แต่ละดอกมันห่างกันประมาณเมตรกว่าๆ2 เมตรบ่เกินนั่นครับแต่ละดอกนะ เกินเลยย่างมาแห้งแต่พ่อปะนี่ โอ้ยตายแล้วสะอ่อนคักพี่น้องเอ้ย พี่แม่นหมดครับพี่น้องเด้อบ่ได้ว่าเล่นเด้อนี่เด้อ พี่ มือว่าสั่นขาสั่นว่าพวกนี้ นี่ใกล้ๆกันเมตรกว่าๆครับนี่นี่ นั่นหานี่ พุ่น โอ้คักขนาดพี่น้องเอ้ย มองได้ก็มีแต่มันเลย ปอดนี่ อันนี้มันเริ่มแก่แล้วพี่น้องมันเริ่มบานเริ่มแก่แล้วเด้อมันหลายแล้วนี่ มันมีคนมาเก็บเห็นป่ะนี่นี่นี่นั่นครับพุ่น คักเลยข้างพุ่น ข้างเทิงน่ะพุ่นเต็มเลย โอ้ พี่น้องเอ้ย อู้ อู้เกือบตกเกือบตก ขุดจนเมื่อย พี่น้องขุดจนเมื่อย เอาแค่พ่อกินกับพ่อเนาะ บ่ต้องเอาหลายดอกวะ สำนีก็ฮู้แล้วว่ามันมีหลายอยู่แถวนี้ผมก็มาเจอดอยนี้อีกดอยหนึง หลายคือเก่าคือดอยก่อนๆอีกคือเก่าครับ บ่ต่าง EP ที่แล้วเลยพอๆกันเลย ซื้อแล้วบ่ต่างกันเลยแต่ละดอยคือกันหมดเลย ตื่นเต้นคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็ได้หลายคือเก่าครับมื้อนี้ ตอนนี้ผมก็ย่างลงจากเขาแล้วครับแล้วก็ คันอยู่เดินกว่านี้คือสิเป็นลมพี่น้องแบบมันหิวน้ำแห้งแล้วก็ร้อนแห้งเลย คันว่าต้นไม้ก็เนี่ยกำลังออกดอกโอ้กำลังออกยอดแต่ว่าถ้าฝนตกมันสิมีห่มอยู่ แต่ว่าลงมาเรื่อยก็โอ้ยสะอ่อนคักพี่น้องเต็มเลยนี่ผมย่างมานี่แม่นหมดเลยนี่พี่น้อง โอ้หลายขนาดแล้วย่างมาพ่อแต่แนวเดียวครับพี่น้อง บ่ได้ว่าเล่นเด้อเบิ่งเด้อจะเบิ่งเด้อ ให้เบิ่งข้างหน้าเด้อพี่น้อง พุ่นน่ะขาวหมดเลยพุ่นน่ะ บ่พี่น้องเห็นบ่เนี่ย เห็นบ่น่ะ ขาวหมดเลยพุ่นน่ะมีแต่เดียวนะครับพุ่นน่ะ นะครับนี่แม่นหมดเลยครับนี่ ข้างหน้าข้างหลังทางซ้ายทางขวามีหมดพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะย่างทางย่างมาบางหันพุ่นน่ะ นี่ เนี่ยห่างกันเมตร2 เมตรบ่เกินนั่นแหละครับแต่ละดอกครับ นี่50 เซนก็มีพี่ โอ้ยดอกนี่นะพุ่นน่ะพี่น้องเด้อย่างพาเบิ่งเด้อ ตอนคักเลยพี่น้องพุ่นน่ะ นี่เห็นบ่นี่ ห่างกัน2 เมตรแต่ละดอกแต่ละดอกครับนี่นี่ ป๊าด พี่น้อง นี่ เห็นไหมนี่ นี่ใกล้ๆ กัน 50 เซนนี่ เนี่ย โอ้ ซุ่มนี่หลายคักแล้วบัดนี้ โอ้โห มองนี่แหม ป๊าด เกลื่อนเลยพี่เนี่ย พี่เนี่ย พี่น้องดูมือดีเด้อ โอ้ย โอ้โห พี่นะ พู้นนะ โอ้ย นี่ โอ้ พุ้นทางพุ้นก็มีพี่น้อง ดอยพุ้นก็มีพุ้นนะ โอ้ย แม่ ขึ้นเต็มเลยแม่ พี่ พี่ โอ้ย เนาะ สะออนคักเลยพี่น้องนี่ แม่นเบิดเลยเนี่ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ หม่องต้นไผ่พุ้นน่ะ เต็มเลยนะ โอ้ พุ้นดอยพุ้นก็มีพุ้นน่ะ โอ้ นี่ แม่นเบิดพี่น้อง พุ้นน่ะ คักขนาดพี่น้อง ก็ครับผม มื้อนี้ก็มาหมายใหม่เนาะ แล้วก็ดอกกระเจียวก็เพียบครับช่วงนี้ โอ้ ครับ เบิ่งมาพี่น้องเอ้ย เบิ่งจะเบิ่งข้างๆ ผมเด้อครับ นี่ ข้างผมนั่นก็มีนี่ครับ นี่ครับ นี่ บ่ขุดบ่ไหวเลย ข้างหน้าข้างหลังมีเบิด ข้างหน้าแต่หลาย ซ้ายก็หลาย ขวาก็หลาย จักเป็นร้อยๆ ดอก เป็นพันดอก <laughs> ขุดบ่หวาดบ่ไหวพี่น้องเอ้ย คักขนาดเหลือใจเนาะ คิดฮอดคนบ้านเฮาเนาะ มาเก็บจังซี่ พามาหลายๆ มาคุยกันม่วนกุ๊บเนาะ ภาษา <laughs> ม่วนเด้พี่น้อง มาคุยจังซี่ คันมาหลายๆ คน บอกเลยว่าม่วนคักแท้ โอ้ พุ้นน่ะ เบิ่งมาเนี่ย สะออนคักเลยพุ้นน่ะ เป็นแถวเลย ห่างกันเมตรกว่าๆ แต่ดอกหนึ่งเลย โอ้ อันนี้ฝนบ่ตกเด้อพี่น้อง คันฝนตกเนี่ย เมษาเนี่ย โอ้ คักกว่านี้อีกเด้ คักกว่านี้อีกเด้ครับ บ่ได้ว่าเล่นนะครับ อันนี้มันฝนบ่ตกซื่อๆ มันสิขึ้นแบบ โอ้ย ระเบิดเถิดเทิงเลย โอเคเนาะ นี่ ผมมื้อนี้ครับ ได้หลายครับ บ่หลายดอก สองถุง <laughs> บ่หลายดอกครับ สองถุง เบิ่งใหญ่พุ้นน่ะ บ่หลายดอกมื้อนี้ โอเคเนาะ จังใดก็ คันอ้ายๆ น้องๆ มักก็จังใดก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ให้แน่เด้อครับเด้อ ฝากให้กำลังใจช่องวิถีชาวดอยครับ และอีกอย่างผมมาเก็บดอกกระเจียว คือว่านั่นแหละ ผมก็บ่แม่นคนแถวนี้เนาะ ผมแต่ว่าอาศัยมาอยู่นี่ก็ อันนี้ก็มาที่แรกกันในดอยนี้ครับ แต่ว่าผมก็ถูๆ ไถๆ ไปเนาะ เดี๋ยวโอกาสหน้าผมก็จะพาไปดอยใหม่ครับ การผมไปหม่องใหม่เรื่อยๆ มันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ มันตื่นเต้น มันบ่เบื่อ มันบ่จำเจนะ แล้วมันได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ว่าหม่องแต่ละหม่องมันต้นไม้หยังแน่ แล้วก็ยามฤดูเห็ดมันเห็ดหยังขึ้นแน่นะ โอเค เราจะเห็นต้นไผ่เพิ่นเต็มเลย หน่อไม้ยามมันฝนตก โอ้ บ่ไหวคือกันนะ โอเคเนาะ จังใดก็ให้กำลังใจแหน่เด้อครับเด้อ ฝากกดติดตาม ซับสไครบ์ให้แน่เด้อครับเด้อครับ สวัสดีครับ ผมฝากติดตาม EP ต่อไปครับผม สวัสดีครับ